สวัสดีค่ะ นิวตันจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรค่ะ ค่ะเพิ่งสอบติดคณะ BALAC ของจุฬาค่ะ คิดว่าจริงค่ะคณะนี้นะคะ ก็คือถ้าสมมติเรายื่นคะแนนไปผ่านแล้วเนี่ย เขาก็จะไป focus on interview 100%เลยค่ะ หลายๆคนอาจจะมองอักษรจุฬาว่าแบบ focus on language อย่างเดียว แต่ว่า BALAC เนี่ย เรา focus on culture ซึ่งเราจะได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง เช่น human behavior, human thoughts, human beings อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งหนูคิดว่าความรู้พวกนี้มันสามารถไปปรับใช้ every single aspect in the future หนูคิดว่าหลักสูตรของ BALAC จุฬาเนี่ยมันเซิร์ฟกับความต้องการของหนูแล้วก็match กับหนูแล้วคิดว่า 4 ปีเนี่ยที่หนูเรียนหนูจะได้ enjoy แล้วก็ได้รับสิ่งต่าง ๆ มากมายที่รออยู่ หนูรู้สึก enjoy ทุกครั้งที่แบบได้มาเรียนที่นี่ รู้สึกว่ามันเป็นการ discuss แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กัน เรามาแชร์กันมากกว่าที่จะแบบมารับความรู้อย่างเดียวค่ะแต่เราได้แชร์ความรู้ให้กับคนอื่นด้วย แล้วก็ได้ฝึกพูดด้วย ส่วนใหญ่พี่ๆเขาก็จะเปิดตั้งคำถามมา แล้วก็ให้เราช่วยกันแชร์แชร์ว่า perspective ของแต่ละคนมีอะไรบ้าง แล้วเราก็สามารถปรับที่คนอื่นพูดเอามาพัฒนาตัวเองได้ด้วย